ได้ติ๊บมาจากใครเนี่ย ใครให้ติ๊บมาใครติ๊บ
โปรแกรมไหนนะพ่อโปรแกรมเก่า
นี่
ใช่ใช่นานแล้ว
เอามีใครอยู่ข้างหน้าว้ายเดี๋ยวเหี่ยว
น่าจะ งานนี้น่าจะเลิก
เดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวเหี่ยว
ริมสว่าง
พ่อเขากำลังจะออก
ขั้นต่ำนี่อยู่ประมาณตี
แอบถ่ายแอบถ่าย
5
ถ่าย
พ่อศรรักจะร้อง20เพลงรวดทุกคน
ใช่ เดี๋ยวฟัง
เวลาเยอะ
เวลาเยอะเดี๋ยวร้องให้ฟัง
นางเอกมาคุยหน่อยเร็ว
ใครอยากขอเพลงนี้จดรายชื่อมาเลยนะ
เอาไฟนี่แหละมานั่นแหละนั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
สวัสด
สีวัสดีค่ะ
เอาวันนี้มานางเอกเล่นลิเกเป็นไงบ้าง
อุ้ยวันนี้ร้อง
มีได้ลองมีได้พูดด้วย
วันนี้ นิดนึงแล้วก็เอาไปเต้นไงมัน
มี
ถนัด
เต้นด้วยมีเต้นด้วย
ของเราใช่ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะฝาก EP 3อ่ะอยากให้ทุกคนซื้อกลุ่มปิดฝากได้ไหมคะ
ได้
EP 3กันละครั้งหนึ่งวันที่ 24 นะคะ มาเป็นกำลังใจให้หนูด้วย วันนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์หนูได้อยู่ในนั้นด้วย
เหรอ
จริง อยากให้ทุกคนซื้อกลุ่มปิด ถ้าใครมาหน้างานก็มาทักทายหนูด้วยนะคะ
เป็นไงนะท่านผู้ชมสวยไหมสวยไหมนางเอกต้อมอริสา
นางรำหนูเป็นนางรำใช่ <laughs> ไม่ก็หนูเป็นนางรำ <laughs> ไม่ใช่ของพี่แฟงค่ะ
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ก็มาพบกับพ่อศรรักนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาแสดงที่บ้านซับแท่นนะ
จ้าซับแท่น
ซับแท่น
ลำพญากลาง
ลำพญากลาง
เข้าเขตหมวกเหล็กเข้าเขตหมวกเหล็กจ้ะ
เข้าหมวกเหล็กเข้ามาเป็นไงบ้างพ่อบรรยากาศเขาเลย
ก็ทีแรกก็คิดว่าฝนจะกระหน่ำเรานะ <coughs> แต่ว่าเรามาแล้วก็ ฝนก็หาย เปิดช่องทางให้เรา
เห็นว่ามีบนลำแก้บน9
อ่า
รอบด้วย
ใช่ใช่ใช่คือก็บนเอาไว้
วันนี้ไปลำบ้านเจ้าภาพเลยเนาะ
ใช่ใช่วันนี้ไปรำที่วัด ที่เขาเอานางรำไปรำที่วัดแล้วก็ เราก็เลยถือโอกาสบนตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางเขาให้เราอยู่กลางเขาฝนไม่ตก
อ๋ออยากมาบน ตอนแรกเขาทางเข้ามาเนี่ยก่อนจะถึงนี่ไม่ถึงกิโลนี่ก็ยังตกอยู่นะ
ก็ดีใจ ใช่ใช่รอบเนี้ยตกหมดแหละจ้า
รอบนี้ตกหมดเลย
จ้า
แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆเด้อทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจอยู่ทางบ้านด้วยฝากช่องเฮียหมูด้วยนะยังไงก็ จะมีเพจตัวนี้แหละแล้วก็อาจจะวิ่งถ่ายอยู่ตอนนี้นะ
วันนี้ก็ไลฟ์สดให้พ่ออยู่
อืม จ้าจ้าฝากไว้ด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันอีกวันที่3นะ
วันที่3ที่บึงไทยท่าลาดขาวโชคชัย
โอ้ได้ข่าวว่าซอดแจ้งนี่
จ้ะอันนี้มันงานรับไว้นานแล้ว
ก็ มาไปนานแล้ว
จ้ะรับไว้นานแล้ว
เขา คำว่าซอดแจ้งก็จะเหมือนประมาณตี 5ป่ะ
ก็ประมาณตี 5ประมาณนั้น
เราจะมาก็เตรียมเสื่อหมอนมุ้งมานอน
นะคิดว่า อ่า <laughs>
<laughs> เสื่อหมอน
อยู่เฝ้ากันยันแจ้งแล้วก็ดูเรื่องยาวๆเลยชมแบบเรื่องยาวๆจบไปแบบทีเดียวเลย
โอ้วันนี้พ่อผมถามความรู้สึกวันนี้ทำไมเล่นเศร้ามากแบบโอ้โห
ครับ คือเจ้าภาพเขาขอเรื่องแบบอย่างนี้
ใส่ ไม่หมายถึงว่านักแสดงแบบใส่อารมณ์กันแบบ
ใช่ใช่
เรื่องนี้มันเศร้าอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้นุ่น
ใช่ใช่ เขาขอว่าให้เป็นเรื่องแบบประเภทแบบนี้
เล่นได้เศร้ามาก
เราก็เลยตามใจเจ้าภาพ
นักแสดงเรานี่คุณภาพเลยนะ
จ้า
น้องอายอีกคนหนึ่งนะโอ้โหคนชมว่าเสียงดี
ใช่ทุกคนก็ตั้งใจหมดแหละลูกหลานทุกคนญี่ปุ่นน้องอาย น้องเคฟน้องแฟงน้องก้อย
วันนี้ได้
นะทุกคนน้องบีม
เขาเรียกว่าได้มีบทบาทกันทุกคนเลยเนาะ
จ้าจ้า
น้องนี่น้องญี่ปุ่นก็ได้มีบทบาทเด่นมาก
เดี๋ยวต่อไปลิเกลูกหลานโคราชเรานี่แหละจะได้เล่นเต็มที่หน่อย
ครับผม
จ้า
โอเค
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยเนาะ
ขอบคุณนะครับพ่อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยพ่อไปแล้วนุ่น น้องเหี่ยวก็ไปแล้วน้องเหี่ยวเป็นน้องพ่อศรรักนะ เป็นอา เป็นน้าเหรออาเหรอ เรียกไม่ถูกอานุ่นน่ะ น้ารู้สึกอา เรียกไม่ถูกครับน้องพ่อเรียกว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกัน โอเคนี่ บรรยากาศนะครับ เรื่องหมูก็ เก็บจน ส่งทุกคนหมดแล้วเนี่ยพ่อไปหมดแล้วเนี่ยพ่อคนสุดท้ายครับ ขวัญใจก็ไปแล้ว ขวัญใจก็ไปแล้ว น้องนุ่นนุ แนทไปหมดแล้วนะครับนี่นะ บรรยากาศโอ้โหวันนี้เวทีสูงมากครับ นั่งแหงนคอเมื่อยคอเลยครับแล้วดูท่านผู้ชมว่าไกลไปนู้นน่ะคนน่ะ เยอะมากเลยเน็ตร่วงเลยครับร่วงจริงวันนี้ แต่ว่าดีกลับมาได้นะยังกลับมาได้อยู่ก็ต้องขออภัยนะที่มีกระตุกช่วงแรก เพราะว่ารอบข้างรอบมันตกหมดเลยครับ คือผมก็งงว่ารอบข้างอ่ะเข้ามา2 กิโล3 กิโลตกหนักมากเลยผมถ่ายวิดีโอมาตลอดเลยนะ เฮ้ยแต่เข้ามาตรงนี้มันไม่ตกแล้วมันก็ตกอีกนะฟ้าว แล้วมันก็เน็ตก็ร่วงลงลงร่วง คนมาเยอะด้วยแหละผมบอกแล้วว่าโอ้ย ถ้า final คือตอนที่โหมโรงนั่นแหละจะรู้ว่าไหลจะกระตุกไหมผมแจ้งล่วงหน้าแล้วว่ามันกระตุกแน่ นี่นะป่าอ้อยนะดูนี่ เขาเพิ่งขุดอ้อยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ